สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวัดเก่าน่าเที่ยว นั่นก็คือ วัดเชียงมั่น ตามจารึกที่พบในวัดได้กล่าวถึงพญามังรายว่า ได้โปรดสร้างเจดีย์ขึ้นในที่ประทับและสถาปนาเป็นวัด เรียกว่า วัดเชียงมั่น ต่อมาในสมัยพญาติโลกกะราชโปรดให้สร้างเจดีย์ขึ้นใหม่ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสิบสี่ และในพงศาวดารโยนกได้กล่าวถึงพญามังรายได้เสด็จจากเวียงเชียงมั่นหรือเวียงเหล็กเข้าไปประทับในพระราชวังที่สร้างขึ้นใหม่ และในตำนานพื้นเมือง เชียงใหม่ กล่าวว่าพญามังรายได้ตั้งเวียงในชัยภูมิที่เรียกว่า เชียงมั่น และจากหลักศิลาจารึกที่ เจ็ดสิบหก ศิลาจารึกวัดเชียงมั่นพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า ได้กล่าวถึงวัดเชียงมั่นว่าพญามังรายได้ทรงสร้างที่ประทับชั่วคราวเพื่อควบคุมการสร้างเมือง เมื่อแล้วเสร็จก็ได้โปรดให้ก่อเจดีย์ตรงที่หอนอนบ้านเชียงมั่น ให้ชื่อว่าวัดเชียงมั่น นับเป็นพระอารามหลวงแห่งแรกของเมืองเชียงใหม่ต่อมาพุทธศักราช สองพันสิบสี่ ในรัชสมัยพญาโลกติการาช ทรงโปรดให้สร้างเจดีย์ด้วยศิลาแลง แปดสิบเจ็ด ปีต่อมาพม่าเข้ายึดครองเมืองเชียงใหม่ เจ้าฟ้าเมืองตรา หรือสมเด็จพระมหาธรรมิกราชาธิราช โปรดให้พระยาแสนหลวงสร้างเจดีย์ วิหาร อุโบสถ หอไตร ธรรมศาสนาสนะ กำแพงประตูโขงภายในวัดเชียงมั่นมีสถานที่สำคัญต่างๆมากมาย เริ่มที่เจดีย์ช้างล้อม เจดีย์ประธานศิลปล้านนาที่สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เป็นเจดีย์ที่ถอดแบบมาจากเจดีย์ช้างล้อมของวัดช้างล้อม จังหวัดสุโขทัย มีรูปทรงสี่เหลี่ยมและทรงกลม ประดับด้วยช้างปูนปั้น จำนวน สิบหก เชือก บันไดทางขึ้นสู่ซุ้มเรือนประดับตกแต่งด้วยราวบันไดนาค ส่วนเรือนยอดเป็นเจดีย์ทรงระฆังสีทองอาราม ได้รับกระบูนซ่อมแซมโดยเจ้าเมืองนครเชียงใหม่ตลอดมา และวิหารหลวงที่สร้างขึ้นในยุคสมัยปัจจุบัน ภายในมีจิตรกรรม ฝาผนังภาพเขียนสีทองบนผนังสีแดง บอกเล่าเรื่องราวการสร้างเมืองและวัด ทั้งในเวียงกุมกาม และเมืองเชียงใหม่ของของพญาเม็งราย ส่วนในวิหารเล็กเป็นที่ประดิษฐาน พระเสตังคมนี หรือพระแก้วขาวที่เชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มาก สามารถคุ้มครองป้องกันอันตราย และเสริมความเป็นสิริมงคลให้แก่ผู้ที่มากราบไหว้ นอกจากนี้ก็ยังมีศิลาจารึกวัดเชียงมั่น ที่ปรากฏพระนามของกษัตริย์สามพระองค์ ได้แก่พญามังราย พญางำเมือง และพญาร่วง หรือพ่อขุนรามคำแหง ที่ร่วมกันสร้างเมืองเชียงใหม่ รวมถึงบอกเล่าถึงการสร้างเมืองเชียงใหม่ และการสร้างวัดเชียงมั่นขึ้นมาด้วย